ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิว นะครับ วันนี้ออกกำลังกายตอนเช้านะครับ ครับบรรยากาศได้นะฮะพื้นที่ได้นะครับ แต่วันนี้ก็คงต้องมาวิ่งแบบ แถวแถว สนามตะกร้อเขานะครับคือ วิ่งไกลกว่านี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสถานการณ์มันจะแย่นะครับไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ ครับ อันนี้ถ้ามองดูแล้ว พื้นที่บรรยากาศมันได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมุมนี้ก็จะดูสวยงามหน่อย นะครับ คือที่มาคิดว่ามาออกกำลังกายวันนี้ครับก็คือว่าได้มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ล้าๆกันนะครับ ก็อยาก เชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตามหนุน Channel นะครับ ก็เชิญชวนมาวิ่งออกกำลังกายด้วยกันนะครับ ครับเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงอีกส่วนหนึ่งก็ การเดินการเหินหรือว่าการ ก้าวเดิน มันก็จะในเรื่องของ ความแข็งแรงนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่เขาก็ ออกมา วิ่งออกกำลังกายกันนะครับ ผมก็อาศัยว่าสนามก็ไม่กว้างเท่าไหร่ นะครับ เผื่อหน้ามืดไปก็ยังพอมีคนมองเห็นบ้างนะฮะ ไม่ค่อยได้วิ่งนะครับ ครับก็คงต้องเดินรอบๆไปก่อนนะครับ ครับ ก็หลายๆท่านที่มาก็หลายท่านก็มาบางท่านก็ มาเตะบอลมั่งนะครับหรือว่ามา เล่นไปนะครับบางคนก็มาเป็นคู่ นะครับเขาก็มาเดิน ก็วิ่งกันนะครับ ครับอันนี้คือ มาออกกำลังกายแบบตอนเช้า บรรยากาศที่ยังไม่มีควัน ในเรื่องของพวก ไอเสียรถอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า น่าจะดึงโอโซน เข้าร่างกายได้ เหมาะสมดีนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยากรีวิวให้พี่น้องๆได้ชมกันนะ คือว่า ถ้าเราวิ่งบริเวณแถวสนามตะกร้อโดยที่เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ จะพอในเรื่องของ คือด้วยเราไม่ได้ออกกำลังกายนะฮะมันมีโอกาสที่ หน้ามืดได้ง่ายๆนะฮะแล้วก็ พอวิ่งไปในเส้นมันจะยึดนะครับ อันนี้ก็ แนะนำพี่ๆน้องๆไปนะฮะ ครับในเบื้องต้นตอนนี้ก็เดินได้ประมาณ3รอบแล้วนะฮะ บรรยากาศดีมากนะครับลมโชยมากนะครับ โอโซนนี่มาเต็มที่นะครับเว้นแต่รถวิ่งผ่านนะครับ เช้านี้ก็ นะครับแล้ว ดูนกกาด้วยนะครับเนี่ยเดินออกกำลังกายเหมือนกับเราเลยครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวมันเดินล้ำหน้าผมไปอีกนะครับ ไม่กลัวคนด้วยเว้ย นกเนี่ย ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ลองมาปฏิบัติดูนะครับเพื่อร่างกายแข็งแรงนะครับ นะครับเดี๋ยวเราวิ่งสักรอบหนึ่งครับ พอเริ่มวิ่งก็รู้สึกว่า ข้อเท้ามันตึงนะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้วิ่ง นะครับ รู้สึกว่า ระบบการหายใจนะครับผิดปกติแล้ว นะครับ ด้วยผมก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ นะครับ นานทีจะมาทีนึง ถ้าเป็นเมื่อก่อน ก็จะวิ่งบ่อยอยู่ หลังๆมาไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลย นะครับ ข้อเท้าเริ่มตึงนะวิ่งได้ รอบที่2ในสนามตะกร้อนะครับ วันนี้น่าจะ วิ่งสัก2 รอบ 3 รอบก็พอแล้วนะครับ ข้อเท้าไม่ไหว รู้สึกว่าเหนื่อย นะครับก็คือถ้าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็ ในลักษณะนี้ครับพอนานๆทีมาวิ่งครั้งหนึ่ง รู้สึกแบบ เหนื่อยมากๆเลยอะ แดดเริ่มร้อนแล้ว ก็ ประมาณ7แต่สู้พวกน้องๆเขาไม่ได้นะ น้องผู้หญิงเขาวิ่ง10 รอบ เขายังมา ยืน ไอ ออกไอ้ ท่ารำมวยจีนได้ครับ แต่ผมคงไม่ไหว ข้อเท้าตึงมากเลยนะครับ ครับเป็นสิ่งหนึ่งที่ ขอแนะนำนะครับ พี่ๆน้องๆหรือว่าเพื่อนๆที่ ดูหรือว่าติดตามหนุน Channel อยู่นะครับ ก็ แนะนำว่า วิ่งวันละเล็กน้อยก็ดีกว่าที่เราจะไม่วิ่งกันเลยนะครับ มันเป็นการ บริหารร่างกายของเรา นะครับแต่ถ้าเราไม่ ออกมาวิ่งมันมี โอกาสที่จะ ป่วยง่ายนะครับ ทีนี้เรามาดูครับ เส้นเท้าตรงนี้นะครับไปหมดแล้ว นะครับตึงไปหมดแล้ว นะครับ เนี่ยครับแถวๆนี้แล้วก็มามุมนี้นะครับ เส้นยึดนะครับ เนี่ยครับเส้นยึดมาหมดเลย นะครับค่อนข้างที่จะตึงนะครับเพราะว่ามัน ด้วยที่เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนี่ย มันก็เลย กล้ามเนื้อมัน ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ มันจะต่างจาก คนที่ออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ กล้ามเนื้อเขาจะตึงนะครับ ตรง ด้านท้าย อย่างนี้นะครับมันก็จะพอเวลาเราจับอย่างนี้มันก็จะมีแบบความแข็งนะครับของตัวกล้ามเนื้อแต่ถ้าใครไม่ได้ออกกำลังกายจับแล้วนิ่มเลยนะ พวกนี้นะครับ อันนี้ถึงได้แนะนำ พี่ๆน้องๆนะครับว่า ควรออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ ครับ แล้วก็ออกกำลังกายมันก็ได้ผลประโยชน์เยอะนะครับเรามาวิ่ง แค่10 นาที20 นาทีหรือว่าประมาณสัก10ส่วน10 นาทีนี่ก็ถือว่าโอเคครับ ต่อวันนะครับหรือว่า ถ้าได้ต่อวันจะดีนะครับ ก็ถือว่ามันจะ ด้วย กำลังเท้าหรือว่าร่างกายเรามันก็จะวอร์มได้ต่อเนื่องนะครับ ถ้าไม่วอร์มซะเลยเนี่ยก็มีโอกาสนะครับ พวกแถวเท้ากล้ามเนื้ออะไรมันก็จะยึดอย่างเงี้ยครับเส้นจะยึด ครับก็ อันนี้เป็นการ พูดคุยกับพี่ๆน้องๆนะครับ เพื่อแนะนำให้มา หันออกกำลังกายบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆคนทุกวันนี้มันก็ถ้าบอกว่าออกกำลังกายมันก็น้อยนะครับ เพราะว่า ด้วย ช่วงวัยที่ทำงานด้วยนะครับ วัยที่สร้างเนื้อสร้างตัวเนี่ยโอกาสที่จะออกกำลังกายนี่น้อยมากที่สุดนะครับ ส่วนมากก็ ทำงานหาเงินหารุ่งหาค่ำนะครับกว่าจะกลับมานะครับ ครับเนี่ย ดูพี่เขาเดาตะกร้อก็แล้วกันครับ เพราะว่าพอเขา อันนี้บ่อยๆเนี่ย ก็มีโอกาสที่ เวลาเขาซ้อมตะกร้ออะไรมันก็ค่อนข้างข้อเท้าเขาจะแน่นนะครับ กำลังเท้าอะไรก็จะดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเราคงร่วงหลายรอบแล้วนะครับ ถ้าในเรื่องเดาะตะกร้อนะครับ ครับก็ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ เล่นกีฬามันก็เป็นการสนุกนะครับ แต่ มันได้ความสนุกแล้วก็ได้ พลังงานกลับคืนตัวเราด้วยนะครับ ครับลอง มาออกกำลังกายดูนะครับ ครับก็ขอฝาก กดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ